สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม Gamegakgak นะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม PB นั่นเองนะฮะ โอเค ก็ หลายคนบอก cast PB นะครับ ซึ่งผมก็เล่นแหละเอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่า จะเล่นก็ได้นะครับ แต่มันมีปัญหาอย่างนึงนะครับ เดี๋ยวคุณก็รู้มันคืออะไรครับ มันก็คือความหน่วงของอินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีครับ อันนี้อัดอยู่เนี่ยเห็นไหมแค่กดย้อนกลับมันยังค้างเลยครับ แล้วคิดสภาพไปเล่นในห้องเลยอะ ออกมาแล้วเลย คือมันก็ นะ มันเล่นไปแล้วมันก็จะอารมณ์เสียอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยยัง รอให้มันดีๆก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปเล่นสักห้องก่อนนะ ถ้าเล่นได้ผมก็จะเล่นนะ นี่คือ Hunter ไม่เอา Desert Camp เนี่ยกดเข้าแล้วมัน ยังไม่เข้าให้เลยนะ คือบางทีมันก็ ไม่รู้ว่ามันพูดไม่ถูกนะออกเข้านี้ไม่เอา มันก็เล่นได้นะ แต่มันไม่รู้ว่าแบบมันจะอารมณ์เสียนะแบบ เข้าก็ช้าออกก็ช้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเล่น ดูซิว่าถ้าเข้าในเกมแล้วมันแบบจะค้างหรือหน่วงหรือแหลกอะไรไหม ก็เพิ่งอัปเดต patch เสร็จนะ โอเค ทำไมเมาส์ ตั้งค่าเมาส์แบบ อ๋อ มุมมอง80เนาะจำได้ เนี่ยนะมันจะ เน็ตผมมันจะเหลืองๆอ่ะ อ้าวเนี่ยเห็นไหมครับอยู่ดีมันจะตายครับผมก็เลยแบบ มันเป็นไอดีเพื่อนนะแบบ เอามาเล่นอย่างนี้แต่มันหลุดมันค้างมันหลุดอะไรเงี้ยมันจะแบบ เสียของอะไรเงี้ย เดี๋ยวดีๆผมก็จะตายเองแบบโดยไม่รู้สาเหตุนี่เห็นไหมผมตายเองนะ อยู่ดีก็ตายแบบไม่รู้ทำไมครับเพิ่งมันเป็นที่เน็ตนะครับ ปิงเยอะ เนี่ย เห็นไหมปิงมันจะเนี่ย ผมยิงใครเขาไม่ตายครับ ผมก็เลยยังไว้ก่อนนะครับ เอาตายด้วยปะ โอเคมันก็พอเล่นได้อะเนี่ย โอ้น่ะไอ้บ้า มันก็จะเป็นบางครั้งบางคราวครับ แต่ตอนนั้น เล่นอยู่ดีก็หลุดเลยก็มี ไม่พูดไม่จาครับ พอเล่นได้ก็เล่นนะ เนี่ยคือมัน เนี่ยไม่เห็นตัวผู้หญิงที่วาร์ปไหมครับเนี่ย นั่นแหละครับถึงบอกว่าผมแหลกนะฮะ แหลกสุดๆอยู่ดีก็ตายเองมั่งอะไรมั่งผมก็เลยยัง ไว้ก่อนยังไม่อยากเล่นนะ มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างโอ้ย เดี๋ยวแม่งเพื่อนวาร์ป โอ้โหขวาเข้า คือแบบมันยิงยากครับ นะฮะยิงยาก ตายแบบงงๆด้วยมันแบบ รวมแล้วคนแบบคนดูไงแบบไม่รู้อาจจะแบบไม่รู้นะต้องมาเล่นเองถึงจะรู้เลย รู้เลย รู้เลย ปืนอะไรวะปืนใหม่อะ เดี๋ยว โอเคถ้ามันพอเล่นได้เดี๋ยวก็เล่นไปนะครับ เพื่อนต่อ <sighs> ยิงเขาไม่ตายอะ แค่ผมเล่นแค่นี้ผมยังแหลกอะแล้วคุณบอกว่าพี่ครับ stream PB หน่อยครับ คือผมก็อยากทำทุกอย่างแต่มันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะฮะ มันก็เลยเป็นแบบว่า โอ้ วิ่งไปเช็คไปครับว่ามันจะ lag หรือเปล่า การหมดแม็กมันยังไม่ตายครับคือดูมันหน่วง มันคือการหน่วงของอินเทอร์เน็ต โอ้ใจเย็น โอเค อินเทอร์เน็ตมาอย่างเงี้ยตลอดก็ดีนะ ข้อเสีย แบบนี้คือเราสมมติเราเดินมานี่แล้วเราตัวเราอาจจะไปอยู่ตรงนู้นได้ครับ มันก็ทำให้เขายิงเราตายครับทั้งที่เราก็อยู่ตรงนี้ โอ้ยเยอะเยอะเยอะมาก เนี่ยดูดิเล่นปุ๊บเป็นไก่ <laughs> เล่นเป็นไก่เลยนะ แล้วโอ้โหคุณคิดดูตอนอัพโหลดเลย อัพโหลดคลิปโอ้โหเป็นชั่วโมง ไฟล์ไม่เยอะมาก แต่อัพโหลดคลิปเป็นชั่วโมง โอเคตอนนี้คนเริ่มเยอะ เล่นอักมั่ง เนี่ยเห็นไหมมันวาร์ป โอเค โอ้มันยิงมา ยิงตรงไหนวะ มองไม่เห็นเว้ยมันจะปาขวัญเล็กหนาวันนี้หัวร้อน อู้โหต่อหน้าต่อตา แล้วก็คำถามเช่นเคยนะครับ พี่จะขายดีไหมครับไม่ขายครับมันไม่ใช่ของผมครับเป็นของเพื่อนฮะ ซึ่งเพื่อนผมก็จะเก็บไว้ครับมันเป็นมีมูลค่านะ เพราะ Barrett มันหาซื้อโค้ดไม่ได้แล้ว โค้ด Barrett มันไม่มีขายนะครับอย่าไปเชื่อนะ ไปเชื่อแบบ เพจกาลิน่าเพจปลอมครับมันไม่มีขายแล้ว Barrett อะ ปืนมันเกรียนไง ดูปืนถึงนัดเดียวตายอะ ปืนอะไรวะลองสิ ปืน โอ้ ถูๆถ่ายๆไปเว้ยเอาวะ เฮ้ย เกือบตาย โอเคเน็ตมาเงี้ยทั้งวันก็เล่นได้ ตาย อันนี้ก็ด่านแรกนะจะต้องลอง sniper ซะหน่อย <coughs> ผมทำมาแล้วก็ดูด้วยนะ PB เนี่ย ถึงมันจะไม่มี item แต่ก็นะ โอ้โอ้ตาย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  ตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบดูดิ8-12เนี่ย มาเป็นไก่ให้เขายิงเลยอะ โอ้ หัวเลย ฮะมีคนทัศนายด้วยเหรอ โอเค แม่งยิงหัวกันแม่นเหลือเกิน เอาวะแค่2ตัวเอง หัวไม่แตกวะเฮ้ยหัวไม่แตกอ่ะโอ้โห เสียดายวะเมื่อกี้แม่งโอ้โหจ่อ แม่งไอ้นี่แม่งโหดเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ทันบอ เอ้าอยู่ติดกัน เราจะเป็นตัวพลิกเกมหรือเปล่า อย่าตายยังโอ้ โอ้ my god ยี่ ไหนลองไปเล่น sniper บ้างสิเราซ่อมปืนให้เพื่อนก่อน ซ่อมปืนโอเค ไปโหมด snipe กัน เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใส่หมวก อันนี้มั้ง มือสังหารลับ กดออกไปไม่ออกอะ โอเค วันนี้มาเล่นซับซ้อนก่อนนะแบบมาลอง test ว่ามันพอเล่นได้หรือเปล่านี่ Burning Hall ไปเลย เลย ว้า ขั้นแรกเราจะไปโชว์ปืนครับเราโชว์สไนไม้ไปเลย นี่นะฮะ เทพสุดๆมาลุยกันเลยโอ้โห แต่ละคนแม่งปืนแม่งโหดชิบหายเลย เอาออกก็ได้วะ หาห้องมาหนึ่งครับใจเย็น เอาด่านเอ๊ะสไนอยู่ไหนวะ โอเค Training Camp แล้วกัน นี่แหละ กดไปเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนปืนในเกมเอานะ ซึ่งก็ นะครับ ใกล้จะ20,000 subscribe แล้วต้องแจกของ สไนไม้ เอาเรื่องวะ อันนี้พลาดครับอันนี้พลาด โอเค เจ็บปาก มันไม่อยู่แล้ว ไม่ได้จับ PB นานนะ หลบไปดีโอ้โห แม่งเอ้ยยืนบังคุยเลยวะ ไปไป ใครแม่งมาจึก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  เฮ้ย อะมาได้ไงวะ โอ้โห เห็นไหม ถ่ายไม่เกิด นี่แหละครับ มันหน่วงมากนะ ดีๆขึ้นชื่อนี่ครับค้างไปแล้ว เดี๋ยวสักพักอาจจะหลุดก็ได้ ลาก่อยครับนี่แหละครับเหตุผลที่ผม ยังไม่อยากเล่น PB ตอนนี้นะครับรับรู้ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ Subscribe และแชร์คลิปนะครับผม